สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คำสอนพระพุทธเจ้าคลิปนี้นะครับเสนอตอน คำถามที่ใช้ทดสอบความเป็นอรหันต์มี6หมวดครับ คำถามที่ใช้ทดสอบความเป็นอรหันต์ทั้ง6หมวด พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้มีภิกษุพยากรณ์อรหัตผลว่า ข้าพเจ้ารู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอไม่พึงรับรองไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น หมวดที่หนึ่งเรื่องโวหารสี่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ครั้นพวกเธอไม่ยอมรับไม่คัดค้านแล้วพึงถามปัญหาว่า อาวุโส โวหารสี่ประการเหล่านี้มีอยู่ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้เห็นผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ตรัสไว้แล้วโดยชอบ คือความมีปกติกล่าวว่าข้าพเจ้าเห็นแล้วในสิ่งที่ได้เห็นหนึ่ง ความมีปกติกล่าวว่าข้าพเจ้าฟังแล้วในสิ่งที่ได้ฟังหนึ่ง ความมีปกติกล่าวว่าข้าพเจ้ารู้สึกแล้วในสิ่งที่ได้รู้สึกหนึ่งความมีปกติกล่าวว่าข้าพเจ้ารู้แจ้งแล้วในสิ่งที่ได้รู้แจ้งหนึ่งอาวุโสก็ท่านรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจิตของท่านจึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดถือในโวหารทั้งสี่ประการนั้นดังนี้ ภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุนั้นเป็นขีณาสพมีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วมีกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วมีภาระปลงลงได้แล้วมีประโยชน์ตนอันตามลุถึงแล้วมีสังโยชน์ในภพสิ้นรอบแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบจริง ธรรมที่ภิกษุนั้นสมควรพยากรณ์ย่อมมีอย่างนี้ว่าอาวุโส ในสิ่งที่เห็นแล้วนั้นข้าพเจ้าไม่เข้าหาไม่ถอยหนีไม่อาศัยไม่ผูกพัน แต่ข้าพเจ้าพ้นจากอำนาจแห่งมันปราศจากกิเลสเครื่องร้อยรัดอยู่ด้วยจิตที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ให้เป็นจิตปราศจากเขตแดนอยู่ อาวุโสในสิ่งที่ฟังแล้วก็ดีในสิ่งที่รู้สึกแล้วก็ดีในสิ่งที่รู้แจ้งแล้วก็ดีนั้นข้าพเจ้าก็ไม่เข้าหาไม่ถอยหนีไม่อาศัยไม่ผูกพันแต่ข้าพเจ้าพ้นจากอำนาจแห่งมันปราศจากกิเลสเครื่องร้อยรัดอยู่ด้วยจิตที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วให้เป็นจิตปราศจากเขตแดนอยู่ อาวุโสเมื่อข้าพเจ้ารู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตของข้าพเจ้าจึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดมั่นในโวหารทั้งสี่เหล่านี้ดังนี้ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงยินดีอนุโมทนาในคำกล่าวของภิกษุนั้นว่าสาธุดังนี้ หมวดที่สองปัจจุปาทานนขันธ์พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ครั้นพวกเธอยินดีอนุโมทนาดังนั้นแล้ว พึงถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่าอาวุโสอุปทานนขันธ์ห้าเหล่านี้มีอยู่ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ตรัสไว้แล้วโดยชอบคือรูปูปาทานขันธ์หนึ่งเวทนูปาทานขันธ์หนึ่งสัญญูปาทานขันธ์หนึ่งสังขารูปาทานขันธ์หนึ่งวิญญาณูปาทานขันธ์หนึ่งก็ท่านผู้มีอายุรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจิตของท่านจึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดถือในปัจจุปาทานนขันธ์เหล่านั้นดังนี้ ภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุนั้นเป็นขีณาสพมีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วมีกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วมีภาระปลงลงได้แล้วมีประโยชน์ตนอันตามลุถึงแล้วมีสังโยชน์ในภพสิ้นรอบแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบจริง ธรรมที่ภิกษุนั้นสมควรพยากรณ์ย่อมมีอยู่อย่างนี้ว่าอาวุโสข้าพเจ้ารู้แจ้งว่า รูปเป็นสิ่งที่ไร้กำลัง ไม่น่ากำหนัดไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจดังนี้แล้ว ข้าพเจ้ารู้ชัดว่าจิตของข้าพเจ้าหลุดพ้นแล้วเพราะความสิ้นไป เพราะความจางคลายเพราะความดับเพราะความสละทิ้งเพราะความสลัดคืนซึ่งความเคยชินอนุสัยแห่งการตั้งทับและการฝังตัวเข้าไปแห่งจิต เพราะความยึดมั่นด้วยอุปทานในรูปเหล่านั้น และในกรณีแห่งเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็มีข้อความโต้ตอบอย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งรูปนี้ อาวุโสเมื่อข้าพเจ้ารู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตของข้าพเจ้าจึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดมั่นในปัจจุปาทานนขันธ์เหล่านี้ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงยินดีอนุโมทนาในคำกล่าวของภิกษุนั้นว่าสาธุ หมวดที่สามธาตุหก พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ครั้นพวกเธอยินดีอนุโมทนาดังนั้นแล้วพึงถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่า อาวุโสธาตุหกอย่างเหล่านี้มีอยู่ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสไว้แล้วโดยชอบคือปฐวีธาตุหนึ่งอาโปธาตุหนึ่งเตโชธาตุหนึ่งวายโยธาตุหนึ่งอากาศธาตุหนึ่งวิญญาณธาตุหนึ่งก็ท่านผู้มีอายุรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจิตของท่านจึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดมั่นในธาตุทั้งหกอย่างเหล่านี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุนั้นเป็นขีณาสพมีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วมีกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วมีภาระปลงลงได้แล้วมีประโยชน์ตนอันตามลุถึงแล้วมีสังโยชน์ในภพสิ้นรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบจริง ธรรมที่ภิกษุนั้นสมควรพยากรณ์ย่อมมีอย่างนี้ว่าอาวุโสข้าพเจ้าเข้าถึงปฐวีธาตุโดยความเป็นอนัตตา และไม่เข้าถึงธรรมอันอาศัยปฐวีธาตุว่าเป็นอัตตาแล้วและข้าพเจ้ารู้ชัดว่าจิตของข้าพเจ้าหลุดพ้นแล้วเพราะความสิ้นเพราะความจางคลายเพราะความดับเพราะความสละทิ้งเพราะความสลัดคืนซึ่งความเคยชินอนุสัยแห่งการตั้งทัพและการฝังตัวเข้าไปแห่งจิตเพราะความยึดมั่นด้วยอุปทานอันอาศัยปฐวีธาตุเหล่านั้น และในกรณีแห่งอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุอากาศธาตุและวิญญาณธาตุก็มีข้อความโต้ตอบอย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งปฐวีธาตุนี้ อาวุโสเมื่อข้าพเจ้ารู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตของข้าพเจ้าจึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดมั่นในธาตุทั้งหกอย่างเหล่านี้ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงยินดีอนุโมทนาในคำกล่าวของภิกษุนั้นว่าสาธุ หมวด4และ5อายตนะภายในและภายนอกพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ครั้นพวกเธอยินดีอนุโมทนาดังนั้นแล้วพึงถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่าอาวุโสอายตนะภายในและภายนอกอย่างละหกเหล่านี้มีอยู่อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสไว้แล้วโดยชอบคือจักษุและรูปหนึ่งโสตะและเสียงหนึ่งคานะและกลิ่นหนึ่งชิวหาและรสหนึ่ง กายและโผฏฐัพพะหนึ่งมโนและธรรมารมณ์หนึ่งก็ท่านผู้มีอายุรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไร จิตของท่านจึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ยึดมั่นในอายตนะทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกอย่างละหกเหล่านี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุนั้นเป็นขีณาสพมีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วมีกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วมีภาระปลงลงได้แล้วมีประโยชน์ตนอันตามลุถึงแล้วมีสังโยชน์ในภพสิ้นรอบแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบจริง ธรรมที่ภิกษุนั้นสมควรพยากรณ์ย่อมมีอย่างนี้ว่าอาวุโสข้าพเจ้ารู้ชัดว่าฉันทราคะนันทิตัณหาความเคยชินอนุสัยแห่งการตั้งทัพและการฝังตัวเข้าไปแห่งจิตเพราะความยึดมั่นด้วยอุปทานใดๆ ในจักษุในรูปในจักขุวิญญาณในธรรมทั้งหลายอันรู้ได้ด้วยจักขุวิญญาณมีอยู่ เพราะความสิ้นไป เพราะความจางคลายความดับความละทิ้งความสลัดคืน ซึ่งฉันทราคะนันทิตัณหาความเคยชินอนุสัยแห่งการตั้งทัพและการฝังตัวเข้าไปแห่งจิตเพราะความยึดมั่นด้วยอุปทานนั้นๆแล้วจิตของข้าพเจ้าก็หลุดพ้นแล้วดังนี้ และในกรณีแห่งโสตะและเสียง คานะและกลิ่น ชิวหาและรส กายะและโผฏฐัพพะ มโนและธรรมารมณ์ ก็มีข้อความโต้ตอบอย่างเดียวกัน กับในกรณีแห่งจักษุและโสตะนี้ อาวุโสเมื่อข้าพเจ้ารู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จิตของข้าพเจ้าจึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ยึดมั่นในอายตนะทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอก อย่างละหกเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงยินดีอนุโมทนาในคำกล่าวของภิกษุนั้นว่า สาธุ หมวดที่6การถอนมานะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ครั้นพวกเธอยินดีอนุโมทนาดังนั้นแล้ว พึงถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่า อาวุโสเมื่อท่านรู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไร ความเคยชินแห่งการถือตัว ว่าเป็นเรา ว่าเป็นของเรา ในกายอันประกอบด้วยวิญญาณนี้ และในนิมิตทั้งหลายทั้งปวงในภายนอก จึงจะถูกถอนขึ้นด้วยดีดังนี้ ภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุนั้นเป็นขีณาสพ มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว มีกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว มีภาระปลงลงได้แล้ว มีประโยชน์ตนอันตามลุถึงแล้ว มีสังโยชน์ในภพสิ้นรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบจริง ธรรมที่ภิกษุนั้นสมควรพยากรณ์ย่อมมีอย่างนี้ว่า อาวุโสในกาลก่อน เมื่อข้าพเจ้าครองเรือนอยู่ ยังเป็นผู้ไม่รู้ไม่เห็นอะไร ครั้นพระตถาคตหรือสาวกของตถาคต แสดงธรรมแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าฟังธรรมนั้นแล้ว กลับได้ศรัทธาในพระตถาคตแล้ว พิจารณาเห็นอยู่ว่า ชีวิตฆราวาสเป็นของคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี การบรรพชาเป็นโอกาสโล่ง ไม่เป็นการง่ายเลยที่ผู้อยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียว เหมือนสังที่เขาขัดดีแล้วได้ ถ้ากระไรเราปลงผมและหนวด ครองผ้ากาสายะ แล้วบวชจากเรือน ถึงความเป็นผู้ไม่มีเรือนเถิดดังนี้ ครั้นสมัยอื่นอีก ข้าพเจ้าละกองโภคะใหญ่น้อย ละวงญาติใหญ่น้อย ปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะ บวชจากเรือน ถึงความเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว ข้าพเจ้านั้นครั้นบวชแล้วอย่างนี้ ถึงพร้อมด้วยสิกขาและสาชีพของภิกษุทั้งหลาย ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้และศาสตราเสียแล้ว มีความละอายต่อบาป มีความเอ็นดูกรุณา หวังประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายแล้ว ข้าพเจ้าละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ เว้นขาดจากอทินนาทาน ถือเอาแต่ของที่เจ้าของให้ หวังอยู่แต่ในของที่เจ้าของเขาให้ เป็นคนสะอาดไม่เป็นคนขโมยแล้ว ข้าพเจ้าละกรรมอันมิใช่พรหมจรรย์ เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์โดยปกติ ประพฤติห่างไกล เว้นขาดจากการเสพเมถุน อันเป็นของสำหรับชาวบ้านแล้ว ข้าพเจ้าละการกล่าวเท็จ เว้นขาดจากมุสาวาท พูดแต่คำจริง รักษาคำสัตย์ มั่นคงในคำพูด ควรเชื่อได้ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลกแล้ว ข้าพเจ้าละการกล่าวคำส่อเสียด เว้นขาดจากปิสุนาวาท ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้ว ไม่เก็บไปบอกฝ่ายนู้น เพื่อทำลายฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายนู้นแล้ว ไม่เก็บมาบอกฝ่ายนี้ เพื่อทำลายฝ่ายนู้น แต่จะสมานชนที่แตกกันแล้ว ให้กลับพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนชนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ ให้พร้อมเพรียงกันแล้ว ข้าพเจ้าละการกล่าวคำหยาบ เว้นขาดจากพรุสวาท กล่าวแต่วาจาที่ปราศจากโทษ สนอโสดให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจ เป็นคำสุภาพ ที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชนแล้ว ข้าพเจ้าละคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสีย เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลาสมควร กล่าวแต่คำจริง เป็นประโยชน์ เป็นธรรม เป็นวินัย เป็นวาจาที่มีที่ตั้ง มีหลักฐาน มีที่อ้างอิง มีเวลาจบ เต็มไปด้วยประโยชน์ สมควรแก่เวลาแล้ว ข้าพเจ้าเว้นขาดจากการล้างผลาญพืชคามและพูดคามแล้วเป็นผู้ฉันอาหารวันหนึ่งเพียงหนเดียวเว้นขาดจากการฉันในราตรีและวิกาลเป็นผู้เว้นขาดจากการรำการขับการร้องการประโคมและการดูเล่นชนิดที่เป็นข้าศึกแก่กุศล เป็นผู้เว้นขาดจากการประดับประดาคือทัดทรงตกแต่งด้วยมาลาและของหอมเครื่องลูบทาเป็นผู้เว้นขาดจากการนอนบนที่นอนสูงใหญ่เป็นผู้เว้นขาดจากการรับเงินและทองเว้นขาดจากการรับข้าวเปลือกเว้นขาดจากการรับเนื้อดิบการรับหญิงและเด็กหญิงการรับทาสีและทาสการรับแพะแกะไก่สุกรช้างม้าโคลาเว้นขาดจากการรับที่นาที่สวนเว้นขาดจากการรับใช้เป็นทูตไปในที่ต่างๆให้คฤหัสถ์เว้นขาดจากการซื้อการขายการฉ้อโกงด้วยตาชั่งการลวงด้วยของปลอมการช่อด้วยเครื่องนับ คือเครื่องตวงและเครื่องวัด เว้นขาดจากการโกงด้วยการรับสินบนและล่อลวงการตัดการฆ่าการจำจองการซุ่มทำร้ายการปล้นการกรรโชกแล้วข้าพเจ้าได้เป็นผู้สันโดษด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกายและด้วยบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้องจะไปในที่ใดๆย่อมถือเอาบริขารไปได้หมด เหมือนนกมีปีก จะบินไปในที่ใดๆย่อมมีภาระคือปีกของตนเท่านั้นบินไป ฉันใดก็ฉันนั้นแล้ว ข้าพเจ้านั้นประกอบด้วยกองศีลอันเป็นอริยะเช่นนี้แล้วจึงรู้สึกพร้อมเฉพาะซึ่งอนวัจจสุขในภายในแล้วข้าพเจ้าเห็นรูปด้วยตาแล้วไม่ถือเอาโดยนิมิตคือรวบถือทั้งหมดว่างามหรือไม่งามแล้วแต่กรณี ไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะ คือแยกถือเอาแต่บางส่วน ว่าส่วนใดงามหรือไม่งามแล้วแต่กรณี บาปอกุศลกล่าวคืออภิชฌาและโทมนัส พึงไหลไปตามผู้ไม่สำรวมอินทรีย์ใดเป็นเหตุข้าพเจ้าปฏิบัติปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ รักษาถึงการสำรวมอินทรีย์คือตานั้นแล้วและในกรณีแห่งการฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยผิวกาย และรู้สึกธรรมารมณ์ด้วยใจ ก็มีข้อความอย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งการเห็นรูปด้วยตาข้าพเจ้านั้นประกอบด้วยอินทรีย์สังวรอันเป็นอริยะเช่นนี้แล้ว จึงรู้สึกพร้อมเฉพาะซึ่งอัพยาเสกสุขข้าพเจ้ารู้ตัวรอบคอบในการก้าวไปข้างหน้าการถอยกลับไปข้างหลังการแลดูการเลี้ยวดูการคู้การเหยียดการทรงสังคติบาทจีวรการฉันการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการถ่ายอุจจาระการถ่ายปัสสาวะการไปการหยุดการนั่งการนอนการหลับการตื่นการพูดการนิ่งแล้วข้าพเจ้านั้นประกอบด้วยกองศีลอันเป็นอริยะเช่นนี้ด้วยประกอบด้วยอินทรีย์สังวรอันเป็นอริยะเช่นนี้ด้วยประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ อันเป็นอริยะเช่นนี้ด้วยแล้ว ได้เสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าละเมาะโคนไม้ภูเขาซอกห้วยท้องถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟางอย่างใดอย่างหนึ่งในการเป็นปัจฉาภัตกลับจากบิณฑบาตแล้วนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ละอภิชฌาในโลกมีจิตปราศจากอภิชฌา คอยชำระจิตจากอภิชฌา ละพยาบาทอันเป็นเครื่องประทุษร้ายมีจิตปราศจากพยาบาท ละถีนมิทธะ มุ่งอยู่แต่ความสว่างในใจ มีจิตปราศจากถีนมิทธะ มีสติสัมปชัญญะ รู้สึกตัวคอยชำระจิตจากทีนมิทธะ ละอุทธัจจะกุกุจจะไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบอยู่ในภายใน คอยชำระจิตจากอุทธัจจะกุกุจจะ ละวิจิกิจฉา ข้ามล่วงวิจิกิจฉาเสียได้ ไม่ต้องกล่าวว่านี่อะไรนี่อย่างไร ในกุศลธรรมทั้งหลายเพราะความสงสัยคอยชำระจิตจากวิจิกิจฉาแล้ว ข้าพเจ้านั้นครั้นละนิวรณ์ห้าประการอันเป็นเครื่องเศร้าหมองจิตทำปัญญาให้ถอยกำลังเหล่านี้ได้แล้วก็สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สองเป็นเครื่องผ่องใสในภายในเป็นที่เกิดสมาธิแห่งใจไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่เพราะความจางคลายไปแห่งปีติ ย่อมอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกายบรรลุฌานที่สามอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้แล้วแลอยู่ และเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัส และโทมนัสในกาลก่อน จึงได้บรรลุฌานที่สี่อันไม่ทุกข์ไม่สุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่แล้วข้าพเจ้านั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใส ไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานถึงความไม่หวั่นไหวตั้งอยู่เช่นนี้แล้วได้น้อมจิตไปเฉพาะต่ออาสวัคยญาณแล้วข้าพเจ้าได้รู้ชัดตามที่เป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้หนทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ได้รู้ชัดแล้วตามเป็นจริงว่าเหล่านี้อาสวะ นี้เหตุให้เกิดอาสวะ นี้ความดับไม่เหลือแห่งอาสวะ นี้หนทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอาสวะดังนี้ เมื่อข้าพเจ้ารู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จิตก็หลุดพ้นแล้วแม้จากกามาสวะแม้จากภวาสวะ แม้จากอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็เกิดญาณอย่างรู้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วข้าพเจ้าได้รู้ชัดแล้วว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ อาวุโสเมื่อข้าพเจ้ารู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ความเคยชินแห่งการถือตัวว่าเป็นเราว่าเป็นของเราในกายอันประกอบด้วยวิญญาณนี้ และในนิมิตทั้งหลายทั้งปวงในภายนอกจึงถูกถอนขึ้นด้วยดีดังนี้ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงยินดีอนุโมทนาในคำกล่าวของภิกษุนั้นว่าสาธุครั้นพวกเธอยินดีอนุโมทนาสาธุดังนี้แล้วพึงกล่าวแก่ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่าอาวุโสเป็นลาภของพวกเราหนออาวุโสพวกเราได้ดีแล้วหนอที่พวกเราได้พบเห็นสหพรหมจารีเช่นกับท่านดังนี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้สาธุครับ